สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในเสาร์ของมือวันที่26ค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางเพิ่นเอาเงินล่อหาสั่งสามเสียนมาให้ปู่ขอโชคลาภให้นะคะแล้วก็มีแนวทางของครูจันทรแล้วก็เลขลับนะคะเพิ่นได้มาเม็ดเดียวเท่านั้นพี่น้องคะเอาแนวทางเช้านี้นะคะของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456บุญรวย channel บุญรวยมันนั่นพุทธรัแฟนคลับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กล่าวนมัสการนะคะ
เออเอาแนวทางเจ้
ถามแนวทางค่ะปู่มื้อนี้วันอังคารพอดีแล้วค่ะปู่คะ
เออเอาตัวเขาจะเอาล่อหามาเฮ็ด
อ๋อค่ะ
เฮ็ดตัวนี้ละเขาจะเฮ็ดตัวนี้ก็ไป
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ได้งามอยู่
ค่ะปู่
ได้หลักร้อยมัน ได้ หก <coughs> ได้หกกัน <coughs> โอ้ยมันเจ้าไอ้เนี่ยกินยาแก้ก็บ่เจ้าอยู่บ่ได้กินกล้วยกล้วยบ่มีวะ
ค่ะ อืมค่ะปู่กล้วยดิบบัดนี้ค่ะปู่
ได้หก เออกล้วย615
615ค่ะ
ข้างล่างนี่27
27ค่ะ
ได้แปลกๆแต่ว่า6กับ9ตัวเดียวกันก็เอา92นำ
92สิคะ
92 91นำ
อันหมายถึงตรงอันล่างนี่บ่ครับปู่
เลขสองตัวไหม
เลข2ตัวมันเป็น27บ่แม่นบ่ครับปู่หรือ29
27ผู้เตียวผู้เตียวโยมเพิ่นนั่น9 92นำ
โอ้92กับ9หยังนะครับปู่คะ
91กับ91
91ค่ะ ค่ะปู่
เลขหกเลขหกเป็นตัวเป็นเก้าก็ได้ว่างสิล่ะ
โอ้ค่ะ วันนี้ครูจันทรมาบ่ครับปู่คะ
กูจะตั้งกระมาอยู่มันขึ้น
เออ FC เพิ่นแฮงถามหาครูจันทรดีเด้อค่ะปู่
ขึ้นเราก็มากูจะต้อง
ค่ะ
เราบ่เอา เรามาเล่น652ตัวเก้านะ
ครูจันทร652สวัสดีค่ะปู่
เออตัวเดียวเราเล่นตัวเดียว6
ค่ะ
652แต่ว่าอันเพิ่นก็ว่าอันแม่ได้อยู่เพิ่นก็ว่า อันว่าอัน ในเรื่องมันลางน้ำเด้อว่าซั่นนั่น หินด้วยซั่นหินผู้หญิงน้ำซี
ค่ะ
เราก็ตี3 4ลางว่าซั่น
ของครูจันทรนี่34ลางนะคะปู่คะ
เออ3 4ลางครับ เออ652เนี่ย
ค่ะ
ทอด
ค่ะปู่
ตัวเลขว่านี่สัญจรนี่ เลขมันบ่ใครนั่นเด้ นี่ไหมจังสมมติว่ามันออกงวดก่อนมันออก852เห็นว่ามันมาเอาไว้คือเก่ากับ865เนี่ยมันเอาไว้สองตัว
ค่ะ
นี่มันนี่ตัวเก่าเด้
ค่ะ
วันนี้ครับ กูจะทอดแล้วครับ มันต้องให้เราตีเหรอให้ตัวเก่าเนี่ยเนาะ
ตัวเก่าวังหนึ่งหันอันงวดวังหนึ่งเอ้ยบ่แม่นคลิปก่อนนั่นเรารู้สึกว่าเราสิเป็น352หรือหยังจักอย่างนี่ล่ะค่ะปู่
เออแต่652นั่นนี่มีเนาะ
เดี๋ยว ค่ะปู่
เออ652นะ
ค่ะ
งานแล้วก็ว่า6 6แต่ว่าหินหาหินหกไหม
อืม เอ๊ะคลิปวังหนึ่งน่าสิเป็นอิหยังเนาะเดี๋ยวเขาได้ไปเอามาเบิ่งก่อนนะคะปู่
เออ
อันคลิปที่มีอันยันซีทีนี่ครูจันทรแล้ว352ค่ะปู่
352
ค่ะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนี่594ค่ะ
โอ้หาเก้าตี โอ้มันคนมันบ่
ค่ะ
แต่ว่าเราบ่ตีอีกนะเราตีแล้วอันว่า หินหาหินหกได้ว่าเราว่าน่ะ
โอ้แล้วก็มีคลิปหนึ่งของเราว่า
เขาสองเขาสาม
ค่ะ อันคลิป
เราเรียกว่า652
เออ652แต่ว่าคลิปหนึ่งเราว่าลาง56อยู่เดิค่ะคลิปแรกๆเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยมันเอามาเมื่อคืนแล้วว่า652
ค่ะ
ต่อเลขกันในมาเหรอเนี่ย
เลือกในๆจ้ะปู่
เอาวะ เด็กใน
ค่ะ
9 9 2 9แล้วก็เป็น27นะ
เก้าแล้วก็หยังนะคะปู่
927
927ค่ะ
สองตัวแล้วก็92 72ซ้ำนี่ละ
ค่ะ
79แล้วว่ามันดังโพดแล้วบ่ลงให้
อืมค่ะปู่
แล้วเอาแต่92ก็72มาละ
ค่ะ ปู่ค่ะอัน615นี่เป็นเงินล้อหาบ่คะปู่
เออ มันรอ5 615กับอัน27กับ27
ค่ะ ค่ะ615กับ27
เออ
ค่ะปู ฟักไก่ปอกๆนะคะปู
อันนี้ก็
ฟักไก่เนาะค่ะปู <laughs> ค่ะ
เนาะเออ โอ้ยเป็นผู้ที่ต้มไก่ ไว้ถ้าหมามื้อแรกพุ่นละยังค่อยสิได้เกียร์
จ้าค่ะปู
เกียร์คาบเดียวได้เกียร์คาบเดียวเกียร์หลายคาบบ่ได้
กูขับเดียวกันหลายอยู่ดีนะครับปู
โอ้ยหมดเด้ ไก่ถุงนึงเนี่ย
หมากินหลายอีหลีที่หมาขน่อยอยู่บ้านตัวเดียวก็ยังหูยกินหลายอีหลีค่ะปู
ไก่ถุงนึงอ่ะ200ไหม
ค่ะ
ไก่ถุงนึง 200
ได้ครับ ได้มื้อเดียวป่ะครับปู200นี่
มื้อเดียวได้มื้อเดียว
โอ้
ประวัติ ในประวัติในพระไตรปิฎก
ค่ะ ค่ะ
พระสาวกพระพุทธเจ้านี่ย่างไปย่างไปบิณฑบาตได้หลายแล้วเด้
ค่ะ
แล้วเดินไปไปสิไป <coughs> มองเศร้า <coughs> สิไปมองสันนั่นละ
ค่ะ
หมามันก็ไปหมาแม่ลูกอ่อนกับย่างน้ำก้นไป ทั้งลูกทั้งแม่มันจ้อยก็จ้อยแหงก็แหงบางตัวย่างก็ล้มแปะล้มแปะว่าซั่น
ค่ะ
จ้อยมีแต่กระดูกวันนี้เลย พระได้ไปนั่งสันเข่าอยู่ ไปนั่งสันเข่าอยู่นี่แหละนั่งสันเข่า สันจนว่าเมื่อจนขูดบาทขูดหยังพระพุทธเจ้าว่า พระภิกษุสันขอดบาทก็ต้องอาบัติทุกกฎเลย สันขอดบาทก็สันขอดบาทก็ต้องอาบัติทุกกฎพระภิกษุขูดบาทก็ต้องอาบัติที่วิกฎทุกกฎเพื่อนเพิ่นว่ามานี่พระภิกษุไม่มีเมตตาต่อสัตว์ต้องอาบัติทุกกฎเพิ่นว่าไปพุ่นไหม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะปู
เพิ่นสัตว์เพิ่นได้บ่ให้หมากินไหมบ่ให้มดแมงบ่ให้สันแล้วให้เลี้ยงให้มดแมงนี่
โอ้ค่ะ
พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ให้ขี้ถี่เด้
ค่ะ
เป็นพระต้องเมตตา
ค่ะปู
ศาสนาพุทธนี่ ศาสนาพุทธนี่ บ่ต้องไปว่า ศาสนานี่ศักดิ์สิทธิ์บ่ คนคู่มือนี่ ถอยในการ ผิดเพี้ยนไปว่าศาสนาคือหยัง
ค่ะ
ศาสนาพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้ทานให้มีศีล ให้มีศีลให้มีทานมีภาวนา นี่แหละ ศาสนานี่คือตัวศาสนาเด้เนี่ย
ค่ะ
ทานศีลภาวนาเนี่ย
ค่ะ
ครบเลยอยู่นี่แหละสามอย่างนี่แหละคือศาสนาเลย
ค่ะ
มีศีลเท่ากับมีศีลเท่ากับถือศีลห้าศีล10ศีล8ศีล227นี่พระอังสิล่ะ
ค่ะ
มีหยังผิดมีหยังเขาบ่ไปละเมิดข้อ ที่มันผิด เขาอยู่ในวัดเขาบ่เข้าไปเที่ยวในห้องอาหารในนั่นในนี่เขาก็อย่าไปเฮ็ดจังซี่แล้วก็อยู่ในวัดนี่มันก็เป็นศีลเนี่ยจังซี่
ค่ะ
นี่คือศาสนาวันนี้เดี๋ยวนี้มาสอนว่าศาสนานี่เฮ็ดของขลังจังซั่นจังซี่เฮ็ดไปผิดเพี้ยนเนี่ยไป สารพัดสารเพไปนี่คือผู้มองว่าศาสนา แก่นของศาสนาหรือก็ศีล ทานภาวนาตัวนี้คือแก่นเด้
ค่ะ พอดีเวลาค่ะปู่คะ
มันสิเลยเวลาเนี่ย
ค่ะ
จากที่เองว่า พ่อนแล้วก็ว่าเลี้ยงยานี่หลวงปู่ว่าซั่นโทรมา
ค่ะ
ได้ โทรมาถามยานะถามเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ บัวขาวน้ำบ้านน้ำซองไปซั่นละ อยู่ไกลเฮาน่ะ
ค่ะ
จังยาจังนั่นต้นอันนี้นี่ต้านโรคมะเร็งนี่ ดีบ่คักเด้
จะต้นอิหยังค่ะปู่
อ่าน ผักปังแหม
โอ้ผักปังค่ะ
เนี่ยล่ะกินลวกกินกับจิ้มกับกะปิกับป่นกับแจ่วต้มกินสดน้ำมันกินเป็นผักเป็นยาไปนี่ละ
ค่ะ
อันเนี้ย แน่นอนเลย
คนที่เป็นมะเร็งเดี๋ยวกินได้บ่คะอันผักปังนี่
ได้คือกัน
โอ้ส่วนต้านกับต้านต่างหากนะคะปู่ ค่ะ
บัดนี้ตัวที่ รักษาปอดรักษาไต้นมรักษาเนี่ยคือกล้วยงูเขียวนี่แหละ
อืมค่ะ
มะเร็งปอดมะเร็ง มะเร็งไต้นมมะเร็งมดลูกพวกนี้ละ
ค่ะ
แต่ขนาดมะเร็งในสมอง พวกนี้แบบปวดหัวข้างเดียวพวกนี้ ปวดหัวข้างเดียวนี่ มันมีอยู่3อย่าง4อย่างเนี่ย
ค่ะ
ปวดหัวปู่นี่ โอ้ยบ่ได้ไปหาหมอเทื่อละ แต่ขนาดเป็นนั่นงูสวัสดิ์ยังบ่ได้ไปหาหมอเนาะต้มมากม่อนกิน ยุบช่วยๆไปเลยนะ
ค่ะ
หมอเดียวได้เนี่ย
ค่ะ
หมอเดียวก็ได้อยู่3น้ำ4น้ำหมดแล้ว
ค่ะ
สดเอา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 จะว่าเป็นเวลาบ่เป็นเวลาน่ะอยากเศร้านะ
ค่ะปู่
เออ
<laughs>
เออ ยุบป่วยสวยเลยนะ
ค่ะ
โอ้ทรมานนี่ทุกข์กับทุกข์ทรมาน นอนก็บ่ได้นอน
ค่ะ
สันเขาอยู่ก็ยังหยาบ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 แล่นต่ำมันแล่นต่ำนี่
อืม
ต่ำไปมุดคู่หมองได้ต่ำฮอดคิ้วฮอด งอนฮอดหัวหนังหนังหัวเฮาพุ่นเด้
โอ้ยก็สิ คันยามๆแล้วเนาะค่ะปู่
มันขั้นหยาบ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 ไปมันคือยังมันเป็นหมูเป็นหยังไปนะอุ่นแล้วแล่นต่ำมันแล่นต่ำนี่เศร้าจากนี้เฮาเก่าจนว่าเป็นแผลแล้วแล่นไปทางใหม่ได้บัดนี้
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
นั่นล่ะสมุนไพรอยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะสมุนไพร ผู้ใด อยาก แล้วก็ไปใส่ไปซอยก็ได้บัดนี้จังปวดแขวนี่ทางเทียปูนี่เอา อันนี้นะ
ไหนคะปู่คะ
เอาต้นควายหัวจักต้นควายบ่
รู้จักค่ะ
นั่นล่ะต้นควาย เอาเปียกมันเนี่ย
ค่ะ
เอามายำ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 ใส่เกียร์จังหน่อยขึ้นได้ อมยำแล้วอมไว้นะ มันสิแขวก็สิเนียนแล้วก็ปวดแขวปวดหยังก็เศร้าไปเลยเด้
อืมค่ะปู่
ปู่นี่ว่าปู่ไปบิณฑบาตเนี่ยปู่ปวดแห้งหลายปู่หายเจ็บบ่น้ำหมู่คนทางแหละ
ค่ะ
บ่ได้ฮอดวัดเศร้าเลยแหม
ค่ะ
เศร้าปวดเลย
อ๋อค่ะปู่
<laughs> แน่นอน ดีขนาดนี้ดีสมุนไพรมันอยู่ใกล้เฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ต้นควายคนหูจักอยู่หรอก
ค่ะปู่
แล้วครับมีความสุขความเจริญเด้อ FC กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้อันคลิปนี้ก็ เป็นล้อหา615กับ27 ผู้จัดการก็6ฝันก็มาตีให้ไหมว่าหินหาหินหกแล้ววะ652
ค่ะ ค่ะ
เรียกกัน รับกะ92 72นี่นะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เบิ่งแล้วรวย456ให้เพิ่นได้หลายๆขึ้นคลิปเพิ่นได้ขึ้น ได้ มีกำลังใจ เฮ็ดต่อไปสู่ต่อไปชีวิตของเราสู่ต่อไปละตายไปแล้วก็ไปสู่ทั้งนรกทั้งสวรรค์นั่นล่ะสองทาง
แม่นอยู่ค่ะปู่ ค่ะ
ไปสองทางที่ผู้ใดสิเรียกทางไหนก็ไป
ค่ะ
เรียกสวรรค์ก็ขึ้นสวรรค์เรียกนรกก็ลงนรก คันลงนรกนี่เที่ยวมาเอาแต่อันเขาประดับดินกับเขาสากเด้
ค่ะ <laughs> ค่ะโอ้ค่ะปู่
มันขึ้นสวรรค์บ่ได้มาเอาเด้ขึ้นเมื่อคนขึ้นสวรรค์เมื่อขึ้นสวรรค์นี่บ่ได้มาเอาทางนี้เด้
อืมค่ะ
คนว่าเพิ่นมีพร้อมแล้วนะ
ค่ะ
พวกอยู่ทางสวรรค์เขามีพร้อมหมดเขามีอูเขาอูน้ำกินหมด
ค่ะ
ต้องพวกเปรตนี่บ่มีพวกเปรตที่ไสนี่บ่มี
ค่ะ
ก็ต้องมาขออันยังเพิ่นได้บุญเกะบุญเข้าสากแล้วมาเก็บมายังเพิ่นโฮมกันแล้ว เอากระตาก้อนกระตามาเอาคือจังเพิ่นว่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขความเจริญเด้อ FC มีความบ่มีโรคมีภัย หายโรคหายภัยอยู่เย็นเป็นสุขฝันได้โชคมัน วันที่1เนาะ
วันที่1กันยายนค่ะ
นะแอดมินก็เดินทางปลอดภัยไปไสก็เดินทางปลอดภัยเอาเจริญพรเด้อ
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก ปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะเพิ่นก็เอาเงิน ล่อหาสร้างสามเศียรมาให้ปู่เฮ็ดโชคลาภขอโชคลาภให้นะคะก็ได้มานะคะสำหรับเงินล่อหาสร้างสามเศียรค่ะ615นะคะ615แล้วก็27นะคะพี่น้องคะ615กับ27บัดนี้ปู่เราก็กลับหัวไว้ให้นะคะจาก61ก็มาเป็น92 91นะคะครูจันทร652กับ34นะคะพี่น้องคะ652แล้วก็34เนาะส่วนเลขลับเพิ่นให้มาเม็ดเดียวก็คือ927นะคะ927ตัดออกเป็น2ตัวก็จะเป็น92กับ72นะคะพี่น้องเด้อเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจาก ปู่ยาเทวดานะคะเช้านี้นะคะพี่น้องคะฝนตกพอดีดิพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะบ่เช้าแล้วเด้อพี่น้องสิเที่ยงแล้วฝนตกมันก็เลยเป็นอากาศครึมๆเนาะพี่น้องเนาะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ